วัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ Vanutji กันอีกแล้ว คลิปนี้ทุกคนเรากลับมาอยู่กับคลิปของการขุดBitcoinทุกคน ซึ่งเราก็ทำคลิปเกี่ยวกับการขุดBitcoinไปประมาณ 3 คลิปแล้วนะทุกคนก็จะมีคลิปใช้ iPhone 6 ขุด Bitcoin ทุกคนก็ขึ้นภาพ แล้วก็ iPhone 6 แบต 30% ก็ขึ้นภาพนะทุกคน แล้วก็วิธีการขุด Bitcoin ซึ่งก็เป็นคลิปล่าสุดเลยนะทุกคน ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูกันได้อะขึ้นภาพคลิปสุดท้ายทุกคน ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาทำคลิปขุด Bitcoin ใช้มือถือขุดเนี่ยได้เงินเยอะจริงไหม แล้วก็ได้เงินกี่บาทนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดที่เราขุดให้ดูด้วยนะทุกคน โอเค ถ้าอยากดูแล้วก็ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนว่า Vanutji จะเป็นซีซั่น2ที่จะทำคลิปให้มากขึ้นกว่าเดิมนะทุกคน หลังจากที่ทุกคนเห็นว่าที่ผ่านมา 5 เดือน 6 เดือน เราลงคลิปไปแทบจะไม่ได้ลงแบบอย่างต่อเนื่องเลยทุกคนก็แบบเดือนหนึ่งมา 2 คลิปบ้าง หรือว่าไม่ลงเลยหรือว่าอะไรยังไงก็ต่อไปนี้เราจะลงคลิปให้มากขึ้นนะทุกคน โอเคไปเดี๋ยวไปชมกันเลยนะทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้วาก็มาทุกคนซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ iPhone 6 นะทุกคนในการอัดหน้าจอนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยทุกคนก่อนอื่นนะทุกคนวาก็ต้องบอกก่อนเลยทุกคนว่าอ่ะเรา Bitcoin ที่เราขุดได้เนี่ยเราขุดมาจาก iPhone 11 นะทุกคนก็คืออันนี้ iPhone 11 แล้วก็ iPhone 6 ด้วยนะทุกคนซึ่งเราใช้ 2 เครื่องในการขุดนะทุกคนไม่ใช้เครื่องเดียวนะโอเคก็เดี๋ยวว่าจะทำการอัดหน้าจอเลยนะทุกคน ซึ่งตอนนี้วาก็อัดหน้าจอแล้วทุกคน ซึ่งอ่ะเดี๋ยววาจะขึ้นภาพไว้ตรงด้านนี้นะทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวดีดนิ้วแล้วก็จะทำการขึ้นภาพเลยนะอ่ะนี่อ่ะขึ้นภาพไว้เรียบร้อยนะทุกคน ซึ่งนี่ก็คือ Bitcoin ที่วาขุดได้นะทุกคนก็คือ 0.000000064 BTC นั่นเองนะทุกคนก็อ่ะขึ้นภาพไว้ตรงนี้ใหญ่ๆนะทุกคนอ่ะนี่ทุกคนก็ขึ้นภาพไว้เรียบร้อยทุกคนทุกคนก็คือเงินที่ได้ทุกคนก็คือ USD ทุกคนก็คือ 0.025 USD นั่นเองนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะนำไปแปลงเงินสหรัฐก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะได้เงินกี่บาทนะทุกคนก็เป็นดอลลาร์สหรัฐเดี๋ยวเราจะนำไปแปลงเป็นเงินบาท แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะได้เงินกี่บาทนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวว่าจะไปที่ Google แล้วก็ไปทำการแปลงเงินสหรัฐได้เลยทุกคน นี้เราก็มาหน้าแปลงเงินสหรัฐเรียบร้อยทุกคน ซึ่งอ่ะวันนี้ทุกคน 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ 33.22 บาทนะทุกคน แต่ละวันก็จะไม่เท่ากันนะทุกคน ก็โอเค ก็วันนี้ที่วาถ่ายคลิปเป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะทุกคน ก็อ้างอิงจากวันนี้เท่านั้นนะทุกคน วาจะใส่ไปนะทุกคนก็คือ 0.0 0.25 ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมก็คือ 0.83 บาทนะทุกคนหรือว่า 83 สตางค์นั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการขุดBitcoin นะว่าได้เงินเท่าไหร่นะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวว่าจะยกเลิกการอัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายได้ของการขุดBitcoin ทุกคนซึ่งรายได้ของการขุดBitcoin เนี่ยจะขึ้นอยู่กับราคา Bitcoin ณเวลานั้นๆนะทุกคนอาจจะเห็นได้ว่าราคา Bitcoin วันนี้นะทุกคนอยู่ที่เดี๋ยวว่าขออนุญาตเข้าแอป Bitkub นะทุกคนดูราคา Bitcoin ณเวลานี้เลยนะณตอนนี้เดี๋ยวว่าทำการ อัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะทุกคนว่ากำลังเข้าแอปนะทุกคนก็ขออนุญาตใส่รหัสผ่านซึ่งตรงนี้ ขออนุญาตเบลอนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้วาก็อยู่หน้าแอป Bitkub แล้วทุกคนซึ่งราคาณเวลานี้ก็อยู่ที่ BTC นะอยู่ที่ 1,298,118 บาทจุด58 สตางค์นะทุกคนก็ราคา Bitcoin ณเวลานี้ณตอนนี้เลยนะทุกคนก็อยู่ที่เท่านี้ทุกคนก็ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปขุด Bitcoin นะทุกคนว่าได้เงินกี่บาทแล้วก็ได้เงินเยอะจริงไหมนะก็ประมาณนี้ก็ให้ทุกคนไปตัดสินกันเอาเองนะทุกคนก็ราคา Bitcoin ที่เราขุดได้เมื่อกี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับราคา Bitcoin ณเวลานั้นๆนะทุกคนถ้าสมมุติราคา Bitcoin สูงเราก็จะนำไปขายในราคาที่สูงถ้าราคา Bitcoin ถูกเราก็จะนำไปขายได้ในราคาถูกนั่นเองก็จะขึ้นอยู่กับราคา Bitcoin ณเวลานั้นๆนั่นเองก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปเปิดรายได้ของการใช้มือถือขุด Bitcoin ว่าได้เงินเท่าไหร่แล้วก็ได้เงินเยอะจริงไหมทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ Vanutji นะทุกคนก็จะลงคลิปบ่อยๆแน่นอนทุกคนก็ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ